สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกนะคะ วันนี้เราจะมาตำตีนไก่กันนะคะ <laughs> ตำเท้าไก่เนาะ หั่นแป๊บตำก่อนนะคะ เมนูตำ ใส่น้ำตาล 1 ช้อนไปเลย น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่นิดนึงไป ตำก่อนเด้อค่ะ วันนี้เรามีมือกล้อง มือกล้องอยู่บ้าน มือกล้องอยู่บ้าน ช่วยทำงานจับกล้องให้ ใส่น้ำปลาหน่อยนะคะ ปลาร้านะจ๊ะ วันนี้มีแต่ของไม้ แม่พิมพ์หมดแล้วค่ะ สองบ่วงไปเลยเนาะ ของไม้ สองบ่วง ตามด้วยนี่เลยจ้ะ น้ำกระเทียมดอง หนึ่งทัพพีเลย เคล้าให้เข้ากันก่อน มะนาวค่ะวันนี้ น้ำเยอะนี่มะนาวนี่ ช่วงนี้มะนาวแพงนะคะ โลหนึ่ง8 เหรียญอ่ะ 80 บาทเลยค่ะ ราคาไทย มะนาวแพงช่วงนี้ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งฝอย น้ำเยอะ ชิมก่อนนะคะ ออกเปรี้ยวอะค่ะนี้ น้ำตาลใส่อีกนิด ใส่มะละกอ มะละกอหุ่ม มะละกอปน สุกปนดิบ ตามด้วยเท้าไก่ของเราเลยนะคะ โอ้จะล้นแล้วนี่ จะล้นบ่ ว้ายกระโดด เป็นอันเสร็จค่ะ เสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ น้ำนัวๆ เลย เป็นตาแซ่บอีหลี โอเคค่ะ พร้อมทานเลยจ้า นี่นะคะ ตำเท้าไก่ของเราก็ออกมาได้ประมาณนี้เนาะ ดูน้ำค่ะ สีสันของน้ำ เป็นตาแซ่บบอ ผักของเรานะคะ มีหลายอย่างเลยจ้า มาทานกันเลยจ้า